อ๋อ พี่พี่พี่คือคือน้ำลายแหละเอื้อกสามสี่เอื้อกสิบเอื้อกนะฮะ
ใส่อะไรอีกไหมอ่ะ
อ่าท้ายครับพี่พริกป่นครับ
พี่แจ๊คบอกตามจะเสร็จเดี๋ยวเราใส่พริกสด
อันนี้อันนี้อันนี้จะหนืดกว่าเดิมแต่ว่าเราการแก้หนืดเราจะใส่น้ำปลาลงไป
เพิ่มความเผ็ดแซ่บใส่น้ำปลาด้วย
ห้าห้าช้อน หนึ่งช้อนครับ
กี่ช้อนนะคะ
สองช้อนครับ สามช้อนครับ สี่ช้อนครับ
โอ้
ห้าช้อนครับ
น้ำตาไหลละ น้ำยังไม่เข้าค่ะ
เดี๋ยวใส่น้ำปลาไม่ไม่ไม่ใส่น้ำปลา
ต้องต้อง
น้ำปลาทำเดี๋ยวแล้วพี่แจ็คก็เคลียร์เคลียร์เขาเข้า
ใช่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกระเด็น
เอาเอาน้ำปลามาใส่น้ำ
เมื่อกี้น้องเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกนะ คลึงคลึงคลึง พี่น้องเขาคลึงเขาบอก ทำมันทำให้นิ่มแล้วก็ตำง่ายจะยุ่ยครับ
ไม่ต้องแช่น้ำใช่ไหมคะมะขามแช่น้ำปลา
ใช่น้ำเนี่ยมันจะทำให้ขึ้นลาง่าย ครับครับขึ้นลาง่ายเลย ใช่แต่ของเราของเราเก็บได้นานแต่อยู่ได้ไม่นาน หมดก่อนน้องๆเยี่ยมมาก เก็บได้นานๆเลยแต่อยู่ได้ไม่นาน เรากินหมดก่อน เมื่อเมื่อถูกใจพี่แจ๊คแล้วนะ เราก็
ถ้าเราไปกินไข่เจียวแอลนะพี่พลอย
ร้อนเลยร้อนเลย ร้อนเลยอ่ะ
อ้าว คนช่วยไปไหนแล้วล่ะ คนช่วยตามไปไหนแล้ว
ลองชิม
คนชวนกินแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อ
เป็นไงคะสู้ฝีมือแม่ได้ไหมคะ
ทีไรที่เรื่อยๆ มันหิวข้าวแจ๊คเที่ยอะไรใช่ไหมฮะ